อยู่ในสายกับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ เค ที Simico คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมนะครับ คุณเจริญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปิยรัตน์และคุณโมไนครับ
ครับมาที่ตลาดหุ้นทางฝั่งยุโรปก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าทะยานขึ้นมาสูงพอสมควร แต่ว่าตอนช่วงเช้ามีการปรับลดลงไปเล็กน้อยเนี่ยมาจากเหตุอะไรบ้างครับ
เท่าที่ติดตามมาก็เขาก็ mention ในเรื่องของการขายทางกำไรธรรมดานะฮะ
ครับ
ครับยังไม่มีประเด็นอะไรเพราะว่ายุโรปเขาจะมีการประชุม อี ซี บี คือวันพฤหัสนี้นะครับนะ
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าจะตรึงดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหมือนเดิม
อืม
นะครับนะก็คงต้องดูครับว่าทางฝั่งนั้นเขาเขาจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับนะในขณะที่ฝั่งของอเมริกาเองจริงๆเนี่ยมันมันก็ไม่ถือว่ามีนัยยะมากที่เขาติดลบลงมาลงมาเล็กน้อย
ครับ
นะครับเพราะว่าขึ้นมาก็ก็พอสมควรเหมือนกันดังนั้นภาพรวมตลาดเราถือว่ามันมันเป็นเรื่องของการขายทำกำไรปกติอยู่ยังไม่มีสัญญาณปัจจัยลบจริงๆที่เข้ามากดดันตลาดนะครับ
ครับ
ถ้ายังไม่มีปัจจัยลบจริงๆเข้ามากดดันตลาดก็แสดงว่ามีแนวโน้มที่หุ้นไทยอาจจะขึ้นไปได้ต่อเลยฮะ
ปัจจัยที่
ครับนั่นนั่นที่พูดไปนั่นคือในโน้มของของต่างประเทศนะครับนะ
อืม
ในขณะที่ของของเราเองจริงๆต้องบอกว่าปัจจัยจริงๆมันก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันอย่างที่กล่าวเพียงแต่ว่าของเราเองเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่สองอย่างนะครับนั่นคือหนึ่งก็คือตลาดเองเนี่ยมันมีเรียกว่า
ครับ
overbought อยู่แล้วนะฮะคือทั้งหุ้นทั้งเซ็ตเองเนี่ยขึ้นมาพอสมควรว่ากันตามตรงมันร้อนแรงพอสมควรนะฮะนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีอยู่ก็คือเรื่องของกองทุน แอล ที เอฟ ที่ที่ครบดิวนะครับก็รอรอขายหุ้นอยู่นะครับนะซึ่งอันนี้จะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ก่อนจนถึงถึงเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งกองทุนเป็นเป็นเป็นคนขายอยู่นะครับนะแต่เผอิญว่าตลาดในช่วงนี้ช่วงนี้ของบ้านเรานั้นมีเรื่องของฟันโฟมาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ก็คือเงินของของของต่างชาติไหลเข้ามานะฮะนะครับนั้นมันก็กลายเป็นว่ามีมีแรงขายกดอยู่แต่เมื่อแรงซื้อในตลาดมันเยอะกว่านะครับแต่ก็ต้องบอกกันว่ารายย่อยเองตอนนี้เองเงินสดในมือเต็มเลยนะฮะนะครับนะก็ทำให้บรรยากาศตลาดหุ้นมันก็เลยเพราะว่าเมื่อมีคนขายก็มีคนซื้อล็อกเข้าไปเนี่ยทำให้ sentiment ตลาดหุ้นเนี่ยมันยังแข็งแกร่งแล้วก็ยืนอยู่ได้อยู่
ครับ
นะครับแล้วถามว่าวันนี้เองเมื่อเช้าติดลบล่าสุดมาเป็นบวกห้าถามว่าจะบวกต่อขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ยโอกาสการขึ้นมันมีแต่ผมเชื่อว่าคงขึ้นได้ไม่ไกลก็น่าจะถูกถูกขายกดลงลงมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ ตลาดไทยเนี่ยยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอมาตรการ คิว อี อยู่ไหมครับ
คือในเรื่องของฝั่งของอเมริกาผมเชื่อว่าเราเราคงต้องต้องต้องว่าไงดีเราเราคงทำได้เพียงแค่ติดตามดูเขาเฉยๆนะฮะนะครับนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ดูดูแง่ของ detail ว่าเจ้ากฎหมายที่เขาเซ็นกันไปสภาคองเกรสสองอันที่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าผากการเงินของเขานะหน้าผากหน้าผากทางการคลังของเขาเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็น process เดิมอยู่หรือเปล่า
ครับ
ครับซึ่งนี่เองเราตอบไม่ได้แต่ว่ามันจะไปคืบหน้าเป็นไงหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับนะเราได้เพียงแค่ติดตามดูเท่านั้นเองนะครับ
มีจุดตัดสินใจที่เอาไว้ควรจะเพ่นหนีไหมคุณเจริญฮะควรจะเป็นระดับที่เท่าไหร่ฮะ
คือคำถามนี้คำถามที่ดีนะฮะนะครับเนี่ยเราต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เองเนี่ยแม้ว่าหุ้นมันจะบวกอยู่ก็ต้องบอกว่าอย่าอย่าชะล่าใจ
ฮะ
ครับ
อืม
นะครับนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นมันพร้อมลงเสมอเพราะวันนี้เองมันขายขายทุกราคาว่ากันตามตรงนะฮะนะครับนะ
อืม
แล้วจุดนี้เองถามว่าจุดเด่นนี่คืออยากให้ดูอย่างนี้ว่าหนึ่งก็คือต่างชาติหยุดหยุดซื้อ
ครับ
นะครับหรือไม่ใช่นั้นเองก็ดูสังเกตหุ้นบนกระดานนะครับว่าถ้าแรงขายหุ้นตัว big cap ใหญ่ๆออกมาทีๆใหญ่ๆเยอะเนี่ยอันนั้นต้องต้องถอยถอยมาดูตลาดก่อน
ครับ
นะครับเบอร์นี้เองมาเห็นว่ามันมีขายอยู่เหมือนกันแต่มันยังยังไม่เอฟเฟกกับตลาดคือมันขายแล้วมีมีคนรับอยู่นะฮะมัน
อืม
ครับ
ถูกดูดดูดซึมดูดซึมออกไปนะครับ
ครับ อย่างนี้ให้แนวรับแนวต้านในวันนี้ไว้เท่าไหร่ดีครับ
ครับวันนี้เรามองรับไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับตั้งคือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับคิดว่าคงกันอยู่นี้มากกว่านะครับนะ
ครับ ครับ แล้วมี top pick สำหรับ ktzmico ในวันนี้ตัวไหนบ้างฮะ
วันนี้เองเราก็มีตัวของเน็ตนะที่เล่นสั้นๆนะตัวเน็ตนะตัว เอ็น อี พี นะซึ่งวันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ตัว บี แลนด์ ตัวของ True นะครับนะ
ครับ
ในแง่ของบอกว่าจริงๆแล้วในแง่ของหุ้นตัวใหญ่เราก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าช่วงนี้เราเน้นตัวกลางตัวเล็กมากกว่าไปสร้างการ trading ก่อนนะครับ
อืม
ตัวใหญ่ต้องบอกว่าใครเล่นตัวใหญ่วันนี้เองเนี่ยต้องดูราคาดีเพราะราคาวันนี้เฉพาะกลุ่มแบงก์เนี่ยราคามันขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับนะแต่ต้องบอกว่าใครเล่นใครเล่นหุ้นตัวใหญ่ต้องรอมันอ่อนตัวแล้วก็ซื้อยาวๆไปนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับอีกตัวหนึ่งที่ราคาปรับขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงเลยก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้มีการประกาศผลประกอบการด้วย แล้วก็แนวโน้มการลงทุนด้วย
ครับ
ขึ้นมากันหมดแล้วคุณเจริญแนะนำยังไงบ้างสำหรับกลุ่มนี้ฮะ
ก็จริงๆแล้วเราถือว่าบางตัวราคายังยังจะมี upside อยู่แต่ upside เหลือเหลือน้อยลงนะฮะนะครับนะ
อืม
ครับ
นั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นแรงๆก็ก็มองขายเล่นรอบได้นะฮะ นะครับแล้วก็รอตัวรับใหม่น่าสนใจก่อนที่จะไปไป
ครับ
follow เล่นกันตังกันขึ้นไปอีกนะครับ
ครับถ้ามาดูในกลุ่มของขนาดเล็กๆบ้างอย่างทาง เอส เอ็ม อี เองในตลาด เอ็ม เอ ไอ อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้หลังจากที่มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาท
ครับ
ดูแล้วแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ฮะคือในแง่ของของในแง่หุ้นในในในอยู่ที่อยู่ในในตลาดนะฮะต้องบอกก่อนในในตลาดนะฮะในตลาดหุ้นนะฮะนะครับนะส่วนใหญ่ที่เราเห็นมาในเรื่องของกำไรเนี่ยมันก็เติบโตดีอยู่นะครับ
ครับ
อืม
เห็นว่าจริงๆแล้วในตลาด เอส เอ็ม อี เนี่ยจะผลค่อนข้างจะสูงทีเดียว
ครับ
นะครับเนี่ยและแน่นอนเมื่อค่าแรงมันมีการขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมว่าในตลาดในหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ยยังรับมือได้ดีอยู่ คือกำไรอาจจะ drop ลงไปบ้าง นะครับแต่ยังไม่ถึงกับขั้นที่เรียกว่ามือปิดตัวอะไรกันผมเชื่อไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะนะครับนะคนที่น่ากังวลคือน่ากังวลคนที่อยู่นอกตลาดมากกว่านะครับ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งการประชุมกนง.พรุ่งนี้คุณเจริญว่าจะมีผลยังไงบ้างและจะกระทบกับกลุ่มแบงก์หรือว่ากลุ่มอื่นๆบ้างไหมฮะ
ครับเราเราเราคาดว่าน่าจะตึงไว้ที่เดิมนะฮะนะครับนะก็
อืม
สองจุดเจ็ดห้า นะคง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 ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนั้นถามว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับ
ครับ
ครับเอาละครับ วันนี้ขอบคุณคุณเจริญมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ